สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว จุดที่ผมกำลังจะเดินขึ้นไปนี่ก็คือวัดถ้ำมังกรทองนะครับ ไม่รู้อยู่ในเขตอำเภอท่าม่วงหรือเขตอำเภอเมืองกาญจนบุรี ไม่แน่ใจ นะเดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นไป บนบันได จะดูครับว่าความแตกต่าง ปี57กับตอนนี้เป็นยังไงครับ นี่คือบันไดทางขึ้น วัดถ้ำมังกรทองนะครับ เดี๋ยวผมเดิน ขึ้นไปถึงผมจะพา ดู อีกทีว่าจะเป็นยังไงตอนนี้ จะขอพักหน้ากล้องนะครับ มีเขาของฝนกำลังจะมา พอฝนมาบรรยากาศก็ดูสวยงามดีครับ ดูนะครับ ก็จะเสียวครับ เป็นไปไม่มีใครเลยครับแต่ก็นี่น่าจะมีพระอยู่บนวัด ก็กลัวๆครับเดี๋ยวนะครับผมจะขึ้นไปข้างบน ก็เดินขึ้นมาก็มีหมาเดินไล่หลัง ผมไม่รู้ว่า จะกล้าไปหรือเปล่าล่ะ เดินก็ไม่รู้จะไล่หรือเปล่าปะ ขึ้นก่อนเลย โอ้นำทางไปแล้วครับ ไปไปไป ผมจะกล้าขึ้นหรือเปล่า เอาหมาวิ่งขึ้นนำไปละ โอ้หมาเยอะข้างล่างก็เยอะ อุ้ยข้างบนก็มี เอ้านี่ก็เห่า อุ้ย นี่ก็ ผมไม่รู้มันจะกล้าขึ้นหรือเปล่าครับผมไม่ได้กลัวผีหลอกแล้วครับตอนนี้ผมกลัวหมา วัดถ้ำมังกรทองครับ เลี้ยงหมากันเต็มเลย กล้องอีกตัวมัว มัวเพราะอะไรครับ อ๋อ ฟิล์มตัวนี้ปิดหน้ากล้องตัวกลางครับผมไม่รู้ ทำให้กล้องมัวไปเลย ก็ฟิล์มตัวนี้ไม่น่าจะใช้ได้แล้วครับเป็นนี้ ผมก็ไม่ได้สังเกตเหมือนกัน ไม่กล้าขึ้นไปแล้วครับพี่น้อง ก็คงจะได้แค่นี้ หมากั้นนะครับ ผมก็ไม่รู้อ่ะ ก็จะเป็นจุดหนึ่งหรือเปล่า คนไม่อยากมาเที่ยว <laughs> ไม่กล้าขึ้นแล้วครับ หมาอยู่ข้างบน <laughs> หมาดักอยู่ข้างบนไม่ขึ้นดีกว่า <laughs> ก็ ใครที่เข้ามาติดตามรับชมมาเที่ยวก็ดูคลิปนี้ครับ ก็คงจะเห็นได้แค่นี้แหละครับ ถ้ำมังกรทองข้างบนผมก็คงไม่กล้าเสี่ยงขึ้นนะผมกลัวหมามากกว่า โอ้ยหมากั้นอยู่ครับหลวงพ่อผมไม่ขึ้นหรอก <laughs> กลัวหมา <laughs> ผมก็ ตัดสินใจไม่ขึ้นดีกว่าครับ ผมกลัวหมา ก็ใครที่มาก็อาจจะผิดหวังนิดนึง ครับ ก็มีหมาอยู่เฝ้าทาง ก็กลัวนะเจ้าของเขาก็บอกว่ามันไม่กัดเลยครับ แต่คนมาเราก็กลัว ก็สำหรับคลิป วัดมังกรทองนี้ก็คงจะได้ดูแต่บันไดทางขึ้นเนาะครับเนาะข้างในก็คงไม่เห็น ผมก็เคยมาครั้งหนึ่งนานแล้ว เมื่อก่อนมันไม่มีหมา อุตส่าห์ขับรถ ตามเข้ามา หมาก็ ดัก ใครจะรู้ เกิดมันปราบเข้าเนื้อสวยนะครับมาคนเดียว ก็เลี้ยงหมาไว้ไล่คนอย่างนี้เลยครับ ใครเขาจะกล้าขึ้นมา วัด ทางขึ้นวัดมังกรทองครับ ที่ท่าม่วงกาญจนบุรีเหมือนกันครับวันนี้น่าจะเป็นประมาณนั้น วัดมังกรทอง ผมเห็นจุดบอดของกล้องตัวบน น่าจะติดที่ฟิล์ม ไม่ได้เข้ากัน ทำให้กล้องมัว สภาพภายใน วัดมังกรทอง ก็คงจะได้เห็นแล้วก็ จบแค่นี้ครับ ข้างบนวัดไม่ได้ขึ้นไปเพราะว่าเคยจำได้ตรงข้างหน้าข้างบนนั้นสวยครับ ก็ลงไปในถ้ำก็ สวยอยู่ ผมอยากรู้ว่าความเปลี่ยนแปลงเป็นยังไง ภายในถ้ำเป็นยังไงครับ ก็คงไม่ได้ดูแล้ว ตัดสินใจอยู่เพียงแค่นี้ครับ คงไม่ขึ้นต่อ นี่ก็คือ วัดถ้ำมังกรทองครับ